สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับน้าแดนมาสูบน้ำ รดอ้อยนะครับ ใช้เครื่อง ห้าแรงนะครับ อันนี้เป็นป่าอ้อยที่รกมาก อ้อยปลูกใหม่ครับท่านผู้ชมพอรดน้ำแล้วหญ้ามันก็จะขึ้นเยอะ ตอนนี้ฉีดยาไปหญ้าเริ่ม จะตายแล้วนะครับ อันนี้ จะเป็น ต้นจันทร์นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับนี่ครับออกยอด ยอดเขาจะอ่อนมากนะครับตอนนี้น้าแดนจะเก็บไป จิ้มน้ำพริกนะครับ อร่อยมากนะครับ จิ้มพริกหรือว่าจิ้ม ปลาร้าสับนะครับสำหรับยอดจันทร์นี้นะครับใบของเขาจะเป็น ใบแก่ก็จะเป็นสีเขียวนี่นะครับ แล้วก็ยอดของเขาออกมาก็จะเป็นสี แบบนี้นะครับ ก็จะเรียกว่าสีแดงก็ได้นะครับ ต้นจันทร์นี้นะครับ ก็จะเหลือแต่ต้นเล็กๆแบบนี้นะครับต้นจันทร์นี่เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ ก็ถูกผู้คนในเมือง มากว้านซื้อนะครับต้นใหญ่ก็จะไม่มี ให้เห็นแล้วนะครับก็จะเห็นแต่อย่างนี้นะครับต้นเล็กๆเพราะว่าเวลาเขาถอดยอดใหม่นี่นะครับ ยอดของเขาจะสีแดง แล้วก็มีความสวยงามนะครับ ยอดเขาจะออกมาสีแดงแล้วก็มีความสวยงาม ก็จึงถูกผู้คน เอาไปปลูกประดับ บ้านเรือนกันหมดนะครับสำหรับต้นจันทร์นี่นะครับ ก็จะเหลือน้อยนะครับในทุ่งนาก็จะเหลือแต่ต้นเล็กๆเนี่ยนะครับ มันจะงอกขึ้นมาจาก รากของเขาที่โดนขุดไปนะครับ เขาก็จะออกมา แตกมาตามรากเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเขาออกดอกนี่นะครับ ดอกของเขาจะเยอะมากนะครับแล้วก็ดูสวยงาม แล้วก็จะมีแมลง พวกผึ้งพวกแมลงภู่แมลงต่างๆเนี่ย จะมาตอม ช่อดอกของเขาเนี่ยเป็นจำนวนมากหรือจะเรียกว่า มากที่สุดเลยก็ได้นะครับในบรรดา ดอกต้นไม้ทั้งหลายนะครับ นี่นะครับ ท่านสังเกตดูว่าตามบ้านคนที่มีสตังค์ ทั้งหลายนะครับก็จะมาพากันมากว้านซื้อหรือขุด ไปปลูกประดับ หน้าบ้านแต่ก็หายากมากนะครับเพราะไม่มี ไม่มีให้หาแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่ต้นเล็กๆแบบที่ ไม่มีใครต้องการนี่นะครับพอพอยอดเขาแก่แล้วเขาก็จะกลายเป็นสีเขียว เขาจะไม่มีดอก ถ้าเอาไปปลูกก็จะใช้เวลานาน ถึง ห้าหก ปี เจ็ด ปีประมาณนี้นะครับ เขาถึงจะออกดอกออกช่อหรือถ้าไม่สมบูรณ์ก็จะใช้เวลาถึง สิบ ปีนะครับ ถ้าเอาต้นเล็กขนาดนี้ไปปลูก ถึงจะมีดอก ก็เลย ไม่ได้ไม่ไม่เป็นที่ต้องการของ คนมีสตังค์เขานะครับ เขาต้องการแต่ต้นใหญ่ๆ ที่เอาไปปลูกแล้วพร้อมที่จะออกดอกได้เลยนะครับสำหรับต้นจันทน์นี้นะครับ มันก็เลยหลงเหลือแต่ต้นเล็กๆไว้ให้ดู ใน ประมาณนี้นะครับ เหลือแต่ต้นเล็กต้นน้อยนะครับ ส่วนที่เห็นเขียวๆต้นเล็กๆนี่นะครับ ขึ้นตามกกไม้นี่นะครับ เขาก็จะเรียกว่า ต้นกระทกลกป่า ยอดของเขาก็จะกินคล้ายๆกับผักหวานบ้านนะครับ ใบเขาก็คล้ายๆกันนะครับ กับผักหวานบ้านเดี๋ยวน้าแดนจะพาไปดูลูก ของกระทกลกป่า ถ้าต้นเขาเป็นไม้เลื้อยขนาดใหญ่นะครับ ต้นกระทกลกป่า ถ้าเขาไม่มีที่เกาะเขาจะ อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เขาจะไม่ค่อยยาวไปไหน เขาจะม้วนไปม้วนมาในตัวของเขาเอง แต่ถ้าเขามีที่เกาะขึ้นได้เขาก็จะขึ้นไปหมด อันนี้จะเป็นลูกของเขานะครับ ลูกของเขา ที่สุกแล้วพร้อมที่จะ งอกได้เลยนะครับสำหรับลูกของเขานี่นะครับ ที่ไร่พฤกษาของเราจะมีเยอะมากนะครับ เพราะมันขยายพันธุ์ได้เร็วมาก เม็ดของเขานี่ร่วงตรงไหนเขาก็จะงอกตรงนั้นนะครับ แต่ไม่เคยมีใครเอาลูกของเขาเนี่ยไปกิน มีแต่นกนะครับ นกนี่จะชอบมากนะครับนี่นะครับ นกเขาจะคาบไปกินแล้วก็ไปขึ้นอยู่ทั่วไร่ทั่วสวน ทั่ว ตรงไหนที่น้ำไม่ขังเนี่ยเขาก็จะงอกขึ้นมานะครับ นี่เป็นต้นกระทกลกป่า น้าแดนเคยไปเจอคนภาคอีสาน เขาเรียกว่าต้นดอลิง นะครับ ลูกของเขา จะมีลักษณะแปลกนะครับ นี่นะครับ ดู ลูกของเขาจะมีลักษณะแปลกตรงปลาย นี่นะครับ จะโผล่ออกมาคล้ายๆโผล่ออกจากเปลือกแต่จริงๆแล้วลักษณะของเขาเป็นแบบนี้เองนะครับ นี่นะครับ เหมือนเหมือนมีเปลือกหุ้ม ลูกของเขา แต่จริงๆแล้วก็เป็นเปลือกชั้นเดียวกันแหละครับแต่ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้เอง ยอดของเขาก็จะกินอร่อยนะครับเหมือน ยอดผักหวาน แล้วก็มีตำนานในตำรายาสมุนไพรกระทกลก ป่าตัวนี้นะครับมันจะแตกต่างกับกระทกลก อย่างที่หลายคนรู้จักกันในนามของ กระทกลกป่านั้นจะเป็นถ้าทางบ้านนาแดน จะเรียกว่าเถาเงาะนะครับเรียกว่าเงาะป่า แต่ถ้าเป็นแบบนี้ถึงจะเรียกว่ากระทกลก นะครับที่มีลักษณะมีลูกแบบนี้วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชม ไม้ป่า ที่บางชนิดก็สวยงามนะครับดูสวยงาม สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ